อันนี้ก็ ขำๆเนาะเปิดกล่อง
10 กล่อง
ตู้เก็บ 10 กล่อง
กล้องอะไรอะ
กล่องของ Wargaming นะครับนะ
ขึ้นชื่อนะครับ
เรื่องความเค็มเนาะไป10กล่องขำๆจัดไปดอกแรก
ทอง 100มาก่อน
เงิน ธรรมดารถ เปิดไมค์ดิ
ในรถ
รออะไรอะรีไมค์รีไมค์
เปิดใหม่เลยนะ
เอามา
มีมาคนเดียวคนเดียวพอ250,000เฮ้ยเงินกลางๆเอาไปดีกว่าเอาบูธ
โอ้
ดีกว่าเอาบูธ
กล่องแรก แต่มันกล่องละ30 บาทไงก็ได้อยู่ ไปกล่องที่2ต้องมาแล้วรถ
ไหนวะ
<coughs> ไหนวะ กูไม่เห็นรถเลย
250,000มึงจะเอาไหม
รีสักทีเอากูเอากูเอา
มึงรีเหรอ
โอ้ หนักหน่วงไอ้เหี้ย
นักกว่าเดิม รับรางวัลไปเลยต้องดีเลย
มัน10กล่องไง เลทมันจะเท่าไหร่วะ ไป
เฮ้ยสามว่ะเฮ้ย
กล่องนึง รถไอ้เหี้ย
รถ
ออกทองมาเลยเมื่อกี้
โอ้
ทองจริงๆไอสัตว์เครื่องมือช่าง ลี่
เอา
<coughs> มันออกอันเดิมได้ด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมึงหลอกเด็กกู
ไอ้เบนกับไอ้เบนผู้มีชะตากรรมไม่ต่างจากกูสักต่อไป
โอ้เหี้ยดวงกุดสัตว์ดวงกุดชิบหาย ไปกล่องต่อไปฮะประตูดวงลายถัดไป ทอง 100
ร้อยทองออกมาแล้วก็ตัวนี้
ครับรถ
ตึง ดีไหม
รีเหอะไอ้เหี้ยนี่ละง่อยที่สุดแล้วมีเต็มคลัง รถ
แต่หน้า
<coughs> เอามาเหอะ
อย่างน้อยเราก็มีตังค์ซื้อข้าว
คุ้มไหมเนี่ย ขอบคุณครับสำหรับรถคันนั้น จัดมาอีกกล่องเด้ ทอง 100อะไรอีก
ร้อยทอง
ในกล่องมันมีแต่อันนี้เหรอ <laughs> ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ ไปรีสักทีประตูดวงบานถัดไป <laughs> อีเหี้ยเอ้ย โอเครู้เรื่อง
ตาย
ไป
ไอ้เป็นกูว่าตาย
เนี่ยเป็น อะไรเงี้ยเป็นเหยื่อ <laughs> นี่มาครึ่งทางแล้วไม่ได้หำมาเลยเลย จัดมารถ ร้อยทองเซอร์ไพรส์รถ
รถไหน รถไอ้เหี้ยแม่
T77 โอ้ยรับรางวัล ตึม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 300 บาทได้รถ 1,000 ตึมตึม
อะไรวะ
โอ
ไอ้เป็น้ได้รถ
ย
มันเปิดกาชาได้มั้ย
เปิดกาชาได้
ของดีสัตว์ของดีสัตว์ไปทุกคนปิดคลิปเดี๋ยว
เดี๋ยว
ต่อ
ขึ้น
ทอง100อีกคันหนึ่งอะไร พรีเมียม1 วัน
เอาดีกว่าพี่เบนเบื่ออย่าโลภ
เอาเหรอ เอาเหรอเอาก็ได้เอาก็ได้เดี๋ยวได้ของเฮี้ยกว่าเดิมไม่เอา
เออ กูว่าเราปีนี้เต็มเลยแต่ถ้ากูพิการจริง
มา
กูกลัวกูกลัว
3 กล่องสุดท้าย
กูกลัวได้ซ้ำ
โอ้ยเฮี้ยหวยออกรางวัลที่1เลยเฮี้ยเอ้ย ไปฮะ
ไปโย
ประตูดวงลายถัดไป100นะ 100
โตความตายไหมครับ ไม่
เก็บทองไว้เถอะ จะหมัดจะมวยอะไรก็มากูได้ของที่ต้องการแล้ว <coughs> ชาวบ้านสาบเช้งไอ้เหี้ยเอ้ย10 กล่องทำไมมึงได้รถวะ
ไปไป
ไป
เอ๊แต่มึงไปพูดในเพจแต่มึงไม่ต้องง่วงมึงตกซับเนี่ยเนาะ
ทัวร์จีนลงอะ
สิบกอง ตัวจีนโลกมึง
เดี๋ยวเขาหาว่ากูขิงอีก เอาตังก็เอาตอนนี้ ไปกล่องสุดท้ายครับ
ฟังเขาจะติดฟังนิดหนึ่ง
เอามาทำไม
รีตารีตารีตากองรถใต้รีตา
บางทีมันก็เกินไปได้รถ2 คันเนี่ย ก็ดีก็ดีอันนี้ก็ดีโอเค
รีสักทีมา
ไม่รีแล้ว <coughs> พอแล้ว
กูได้แล้ว
กูได้ของที่กูต้องการแล้ว
แหม กูไปได้เลยดิ
ตาเอ๋ปัดดีน้องใหม่ คลิปต่อไปก็คันนี้แหละครับรีวิว <laughs> คุณผู้ชมใจเย็นนะฮะ <coughs> ใจเย็นๆผมมาตื่นเต้นตอนนี้ <laughs>
เบนกูอยากจะเคลี้ยงมึงที
อย่ามึงใจเย็นๆทุกคน คืออย่าเพิ่ง unsub กันนะครับอย่าเพิ่ง
กูไม่ยอม
unsub กัน <laughs> ใจเย็นๆนะฮะ
กูเปิดบ้างดิ
เอาแล้วโจเดี๋ยวอ่ะ
เอาสักรอบเอาสักรอบเอาสักรอบ
อันนี้ก็ ถือว่าเป็น ลุ้นกันสนุกสนุกแล้วกันเนาะจริงๆก็ไม่ได้หวัง
นุกตับเปรต
<laughs> ทำไมมึงหยาบวะโจ <coughs> ก็ จริงๆก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้นะแต่ว่า ก็ดีฮะที่มันได้ ลองไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับคุณผู้ชมทั้งหลายลองดูฮะ
เนี่ย เอออุดหนุนเกมหน่อย
อุดหนุนทำไมเขารวยกว่ากูอีก <laughs> ครับผมก็ขอให้โชคดีในการเปิดกล่องนะครับทุกคนสวัสดีครับ